จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้ทำพิธีทำบุญตักบาตรนะครับถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี่ครับคุณผู้ชมครับเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายสมพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันพระมหา ขออภัยครับสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับภายในงานกับมีนายชูศักดิ์ราชบุรีครับเพิ่นเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยทหารตำรวจนะครับและก็ศาลอัยการนะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆพร้อมทั้งประชาชนนะครับเข้าร่วมพิธีในเทื่อนี้ กันหลากหลายเลยเนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเพิ่นกระทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับซึ่งเพิ่นกะนะฮะในระหว่างที่ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับต้องบอกว่าประเทศอังกฤษนี่ก็เป็นประเทศที่ก่อกำเนิดกิจการลูกเสือเป็นเทื่อแรกของโลกได้ได้ตรงแต่ง
ค่ะ
อ่าและก็ทรงเห็นว่ากิจการลูกเสือเป็นกิจการที่สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอันมากเพิ่นก็ได้ทรงจัดตั้งนะครับคุณผู้ชมครับ กองลูกเสือไทยขึ้นนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ต้องบอกว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่สามที่จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นนะครับรองจากประเทศอังกฤษและก็ประเทศสหรัฐนั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะ
โดยระยะแรกครับคุณผู้ชมครับเพิ่นก็ทรงจัดตั้งเป็นลูกเสือป่ากรนะครับ ในขณะที่หลังจากนั้นครับเพิ่นก็ทรงฝึกอบรมน้องๆเยาวชนในยุคนั้นนะฮะ
ค่ะ
ให้รู้จักรักชาติและก็มีความเป็นระเบียบวินัยนะฮะและก็การซอยเหลือป้องกันประเทศชาติ โดยพระองค์เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับรัชกาลที่หกนี่นะฮะ เพิ่นกะทรงเสียสละนะครับฝึกฝนด้วยตัวพระองค์เองก่อนเด้
ค่ะ
อ่าจนกระทั่งกิจการลูกเสือได้เจริญก้าวหน้ามาฮอดซุมื้อนี้ครับคุณผู้ชมฮะ และนอกจากนี้ครับพระองค์เพิ่นก็ยังทรงพระปรีชาสามารถในทุกๆด้านบ่ว่าสิเป็นการป้องกันบ้านเมืองนะครับคุณผู้ชมครับและก็ปกป้องบ้านเมืองให้ประชาชนที่อยู่ใต้พระบรมพระโพธิสมภารนี่มีความเป็นอยู่ที่ดีและก็มีความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับนี่ก็คือพิธีนะครับทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ